ลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
ส่วนใครที่ยังไม่มี ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ ก็ต้องที่นี่เลยนะครับ ตุมตามช็อปนะครับ มีบริการสุ่มและการันตีหลายเกมมากนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาแวะชมกันได้เลยนะครับผม ไอ ดี มีเพชรมากมายนะครับ ส่วนใครที่ติดข้องปัญหาตรงไหนก็สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจตุมตามช็อปได้เลยนะครับผมสามารถทักไปสอบถามที่แอดมินได้เลยนะ เอาละก็ต้องขอสวัสดีกับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะผมก็มาอยู่กับ Breakout นะครับ ก็ตอนแรกผมกะจะไม่เล่นแล้วนะ ก็คือผมมาอยู่ที่หมายที่เจ็ดนะครับ buff ปัจจุบันที่ผมมีนะก็ก็คือตอนแรกที่ผมจะไม่เล่นก็คือ ผมอะ ไป ทำภารกิจไม่ผ่านนะครับคุณผู้ชมเออผมเก็บเยลลี่ไม่ครบนะ ต้องใช้แบบสองไม้เลยนะ ผมก็เลยแบบ เออว่าจะไม่อัดก็จะไม่ลงละอะไรเงี้ยเออแต่ก็ อ่ะไหนๆ buff มันส่งมาให้นะเออ buff มันก็พอได้นะครับเออผมก็เลยตัดสินใจอ่าเล่นซะหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวมันน้อยใจนะ ก็ผมเลือกมาเป็นอ่ะแวมไพร์นะครับ debuff นี้ค่อนข้างที่จะแย่มากเลยนะอืมที่ได้ไอเกี่ยวกับมีมีขมมาที่ผมจะเลือกนะครับ <coughs> เออแล้วอีกอย่างนะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้าน ตุมตามช็อปนะก็คือใครที่ยังไม่มี ไอ ดี นะครับ หรือว่าใครที่อ่าขี้เกียจปั้น ไอ ดี นะครับ ก็คือตุมตามช็อปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น อ่าในการสุ่มกาชานะครับอ่าสุ่มกัญชา <laughs> สุ่มกัญชา <laughs> สุ่มกาชานะครับสุ่ม อะไรวะเนี่ยสุ่มกาชาเออนะครับ ก็คือ ก็ประมาณสักสิบบาทนะครับเออมันจะมีการันตีอยู่นะครับ มันจะมีการันตีอยู่ตรงที่จำนวนกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ หรือไม่เราก็สามารถกดแบบการันตีได้เลยก็มีนะครับอ่าแล้วแต่คุณผู้ชมชอบแบบไหนนะครับ ก็จะมีหลายราคานะครับ ก็ถ้าการันตีเลยประมาณสองร้อยนะแต่ถ้าเราสุ่มเองก็ประมาณสักสิบบาทนะครับก็ไม่ได้แพงอะไรนะ แล้วก็มีอีกหลายเกมเลยนะคุณผู้ชม มีเกมเยอะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run เหมือน Cookie Run King Kingdom ก็มีนะคุณผู้ชม เผื่อใครที่แบบอืมอยากเริ่มต้น ไอ ดี นะครับ แต่ไม่อยากปั้นด้วยตัวเองนะ อ่า ก็คือไปสุ่ม ไอ ดี เอาเลยนะครับผม ง่ายดีนะครับ หรือไม่ว่าการันการันตีในการแบบกดไปเลยก็ก็ได้นะเออแล้วแต่เราชอบนะคุณผู้ชม อ่ะตัวนี้ผมคิดว่าผมน่าจะกดออกนะคุณผู้ชม ผมอยากเล่นแบบ ตัวอื่นแบบให้มันเก็บขวดเลือดแบบเยอะๆมันจะได้ทำคะแนนเยอะแบบดูดูเวอร์ดีนะ ที่จริงเล่นต่อก็ดีนะครับ แต่นี่ผมตัดสินใจแล้ว ผมมาอยากได้แบบพวกอ่าคะแนนเวอร์ๆนะ แค่ไม้เดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวก่อน อันนี้ผมรู้สึกว่าผมมี debuff ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อืม ผมมี debuff อยู่แค่ ประมาณสัก สอง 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 สองอย่างเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ผมทำภารกิจไม่ครบไง ถ้าผมทำทำภารกิจครบอะ น่า น่าหยิบไอ้ที่มันเพิ่มคะแนนจาก debuff อยู่นะ แต่อันนี้ผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะ เพราะว่าผมทำภารกิจไม่ครบด้วยนะครับ ก็เอาเป็นตรงกลางแล้วกัน นะ ผมว่าตรงกลางน่าจะดูดีกว่านะครับ อืม เอาเป็นตรงกลางนะ อืม เนี่ย debuff มันก็มาอยู่นะ แต่ผมคิดว่ามันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะ มีคมมันเยอะไปนะครับ แค่นี้มันมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ มาเรามาหาตัวดีๆเล่นกันดีกว่านะครับ อ่ะโอเค อัศวินมานะ ผมคิดว่าผมจำเป็นต้องเอาแหละนะครับ อัศวิน มาได้แบบเวลาที่เราต้องการพอดีนะครับ อืม อันนี้ก็คือผมทำภารกิจไม่ครบนะ ก็ได้เป็น epic นะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น legend นะครับ อันนี้ได้ buff rare เหรอ สุ่ม buff rare ได้เป็นอะไรนะไปเลยเนี่ย อืม ก็โอเคอยู่นะ buff โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ ผมคิดว่าต่อไปเนี่ย ถึงเวลาที่คะแนนเราจะเวอร์หรือไม่เวอร์นะครับ แต่ผมดูทรงคะแนนน่าจะเวอร์นะคุณผู้ชม เพราะว่า ไอ้อะไรวะ มัน เราเราวิ่งยาวคุณผู้ชมแล้วเราเก็บขวดเรื่อยๆนะลองสังเกต เพราะว่าไอ้ไม้ที่แปดมันจะเพิ่ม อ่า มันจะเพิ่มคะแนนเนาะ มันจะเพิ่มคะแนน ถ้าเป็น legend ประมาณสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ถ้าเป็น epic เหมือนเมื่อกี้สักสิบสองเปอร์เซ็นต์เองนะ อืม ก็ถ้าเป็น legend น่าจะดีกว่านะ ก็พยายามทำภารกิจให้ให้ครบกันนะ ส่วนตัวก็ อืม ก็ <laughs> ไม่ครบนะครับ เออ ก็ต้องยอมรับนะ แต่ buff มัน buff มันน่าเล่นนะ ผมก็เล่นๆนะครับ ตอนแรกผมกะว่าผมจะรีทิ้งแหละนะ แต่เสียดายนะ เสียดายเพชรด้วยนะ ก็จะเก็บมาได้นะ อ่า แล้วก็อีกอย่างก็ฝากร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือ CookielLand Shop ของเรานะ ใครที่แบบมี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ก็คืออยากเติม อยากเติมเกมนะ อยากเติมเพชร อ่า ไม่อยากเปลี่ยน ไอ ดี ก็ ไปที่ CookielLand Shop เลยนะ รับเติม ปลอดภัยแน่นอนครับทั้งสองร้านนะ ใครที่มีปัญหาอะไรตรงไหนก็สามารถ แอด ไอ ดี Line ผมมานะครับ แอด ไอ ดี Line ผมมาแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรต่างๆได้นะครับ ใครที่พบปัญหาอะไรตรงไหนนะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้นะ วิธีสอนการเติมเงินเกี่ยวกับร้านตูมตามช็อปนะต่างๆนะครับ วิธีการเติมเงินวิธีการสุ่มนะ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ เดี๋ยวรอลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่า <coughs> พูดถึงพูดถึงคะแนนบ้างนะครับ ตอนนี้ สี่พัน แล้วนะ อย่างที่บอกนะว่าคะแนนโหดมาก สมบัติเราดีด้วยแหละนะ อ่ะลองสังเกตนะ ขวดเลือดเรายังไม่ไปไหนครับ สี่พัน ห้าพัน แล้ว เนี่ยผมชอบ อ่า คะแนนมันเวอร์ตรงนี้แหละ แต่จริงไม้ของไม้ไอ้ ไม้เดบิวไม่ต้องไม่ต้องกดข้ามก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะอืม ไม่ต้องกดข้ามเล่นต่อเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันนะก็สะสมคะแนนไว้นะ แต่อันนี้ผมรู้สึกเสียดายไอ้บัฟหมีคมจังเลยขึ้นบ่อยมากนะ <laughs> ลองสังเกตนะ แต่ละสมบัติเราก็ค่อนข้างที่จะคอมโบกันนะ ได้ทั้งเยลลี่ได้ทั้งหมีแบบมารัวๆนะลองสังเกต สมบัติทำงานตลอดนะครับ อืมถ้าอีกอันนึงเป็นดาวฝนฝนดาวตกนี้น่าจะดีเลยนะอืม อ่ะตอนนี้หกพันแล้วมาลุ้นกันว่าจะถึง หมื่นล้านเปล่านะ ผมว่ามีทรงแบบเนี้ยดูดิคนเลือดเรายังครึ่งหลอดไอ้ยังครึ่งหลอดอยู่นะ จะพันแล้วนะโหดมากนะ มาไม้เก้าไม้สิบนี่ขอเป็นพวก <laughs> เลมอนได้ไหมเออเลมอนปลาไหล <laughs> ตรงนี้ผมผมเอาไม่อยู่จริงๆอ่ะคุณผู้ชม มันหลายรอบแล้วถ้าผม ถ้าผมไม่นั้นนั่นก็คือมันพลาดนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะจังหวะมันไม่ดียังไงเดี๋ยวก็ดีแต่ผมคิดว่ามันพุ่งค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วไง ผมกลัวผมรีมาแล้วอ่ะมันไม่มันไม่ค่อยได้พุ่งมันแล้วแต่จังหวะนะลูกไฟว่าลูกไฟจะออกหรือไม่ออกนะ เราลุ้นคะแนนก่อนแล้วกันนะ วันนี้ผมไม่ได้ไปทำงานนะวันนี้ก็หยุด นี้หยุดงานตั้งใจมาทำคลิปโดยเฉพาะเลยนะอืม ต้องขอบคุณนะผู้สนับสนุนทั้งสองท่านเลยนะทาง CookielLand Shop แล้วก็ตุ้มตามช็อปนะ ก็ดีใจเหมือนกันนะที่ได้อ่าสปอนเซอร์เพิ่มนะครับอืม ก็อย่าลืมไปอุดหนุนให้ผมแล้วกันนะ เก้าพันเอ็ด ผมยังมีชุบชีวิตประมาณสักสามรอบนะไม่แน่ใจว่าจะหมื่นล้านถึงเปล่า เก้าพันห้าแล้วนะครับ โอเคเก้าพันหก อึ๊บอึ๊บโอ้โหหมื่นล้านไม่ถึงอีกนิดเดียวนะคุณผู้ชม อ่ะไม่เป็นไรนะผมคิดว่าก็ตีไว้หมื่นล้านแล้วกันนะ อืมก็ถือว่าเป็นคะแนนที่น่าพอใจนะครับ มันอยู่นะครับแบบนี้นะ มาไม้ที่เก้ากันนะครับเดมอนอัศวิน มาหน่อย จะมาหรือเปล่า ที่จริงนักแปลธาตุก็ดีนะ ไม่เอาดีกว่านะ อืม โอ้โหนักแปลธาตุอยู่ดีว่ะผมว่าผมเอาเป็นล็อบเตอร์ดีกว่านะ ล็อบเตอร์น่าจะ ดูดีกว่านะอืมเห็นเปอร์เซ็นต์มันเลือกแล้วล็อบเตอร์น่าจะดูดีกว่านะผมผมเป็นคนที่แบบตกหลุมง่ายด้วยไง เออก็เลยแบบ เดี๋ยวมัน มันขึ้นหลุมไม่ได้นะเดี๋ยวจะลำบากเอานะ ด่านนี้ผมไม่ค่อยชินนะ อืมผมว่าตรงนี้ผมพลาดป่ะ ผมว่าผมรีไหมผมไม่น่าใช้ไอ้อันตีตอนที่มันพุ่งแบบด้วยความเร็วแบบนี้ไม่งั้นมันจะเสียระยะทางนะ เออผมคิดว่าเราเราไม่ควรที่จะไอ้พุ่งนะครับ อ่ะขอรีแล้วกันนะ แบบเราต้องกักไว้ยาวๆจนกว่าอ่าพุ่งเราจะหมดแล้วกันนะเออ อันสุดท้ายนะ น้ำมือ <laughs> โอเคปล่อยค้างไว้เลยนะครับคุณผู้ชม รอจนกว่า skill ใหญ่เราจะหมดนะ แบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทำระยะทางได้คุ้มค่ากว่านะ อ่าพอหมดค่อยใช้ skill แบบนี้นะ เสียดายนะถ้าผมมีเพิ่มคะแนนพวกอ่าเพิ่มคะแนนหมี regen นี้น่าจะโหดกว่านี้อีกเยอะเลยนะไม้ไอ ไม้อัศวินเนาะ ผมไม่เคยได้ buff regen ตั้งช่วงแรกๆเลยนะคุณผู้ชมแบบไม้ไม้แรกเปิดมาแล้วแล้วได้ buff buff regen อย่างเงี้ย เออ บางคนดวงดีดวงดีนะครับ นี่ผมเล่นมาไม่รู้กี่สิบเกมแล้วนะคุณผู้ชม ไม่เจอจริงๆนะจนกระทั่งเพชรผมแม่งล่อยหล่อแบบจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่เนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหตรงนี้ไม่น่าโดดเลยเอ้ยไม่น่าโดดเลยผมไม่น่าโดดเลย นั่นไงสองรอบติดเลย อ่ะไม่เป็นไรนะ เราดูคะแนนว่ากัน แต่ตอนนี้ก็อันดับหนึ่งอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ มาขอดีๆนะครับ พุ่งหน่อยพุ่งหน่อย ไม่ใช่อะไรผมกลัวชนกลัวตกนะ ไม่ค่อยมั่นใจจริงๆด่านนี้นะ คะแนนน้อยเนาะคุณผู้ชม อย่างว่าด่านสุดท้ายมันมันไม่มีขวดเลือดให้วนไปวนมานะมีแต่แบบให้ทับแต้มมันอย่างเดียวนะ อืม นี่แหละสาเหตุที่เอ่อผมกดออกตรงนั้นนะเพื่ออยากให้แบบแต้มมันมันมันนะครับ ไม่งั้นผมมาเล่นด่านสุดท้ายสวิงก็อาจจะไม่โหดมันก็ได้นะ เพราะขวดเลือดมันไม่มีนะอืม มันชอบมาพุ่งเอาตอนที่เลือดจะตุย เพราะเราไม่มีเพิ่มคะแนนเกี่ยวกับหมีไงอืมมันก็เลยแบบคะแนนดูดูน้อยนะครับถ้าเล่นแบบในด่านบนนะครับ นี่ยังดีนะถ้ามีถ้าไม่มีหินนี่ผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยได้พุ่งมากกว่านี้นะ หินมันช่วยทำลายนะ สองพันห้าถึงไหมอย่างน้อยๆขี้หมูขี้หมา โอเค สองพันห้าอยู่นะครับ มาตัวต่อไปไม้ที่สิบนะไม้สุดท้ายของเราแล้วนะครับ ขอเป็นพวกตัว legend ดีๆนะครับหรือไม่ก็ demon นะ โหสัตว์เลี้ยงมันง่อยไปหน่อยอะสำหรับตัว สับปะรดผมไม่เอาแล้วกันนะครับมีทั้ง debuff ด้วยนะขี้เกียจนะครับ มาสุดท้ายแล้ว โอ้โห ดูดีสุดผมว่าน่าจะเป็นพ่อมดนะเอาเป็นพ่อมดแล้วกันนะครับ พ่อมดก็ไม่ไม่แย่นะสำหรับผม เราห่างกับอันดับหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย โหสี่พันกว่าล้านเลยเหรอ ผมจะแซงไหมเนี่ยคุณผู้ชมไม้เมื่อกี้เราได้แค่ สองพันห้าเองเนี่ย โห เกมนี้ลำบากนะครับไม่น่าเล่นเลยเนี่ย ถ้าไม่ทำแบบหวาดเสียวกับไม้อัศวินนี่ผมคิดว่าไม่น่าเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะ มีโอกาสไม่ถึงนะที่หนึ่งอะรอบเนี้ย ลุ้นแล้วกันนะครับ เอาพ่อมดว่านะ จังหวะต้องสวยๆอะจังหวะทำลายกับพร้อมลูกไฟนะฮะ ต่อ skill อะ เนี่ยช็อตเนี้ยต้องมาแล้ว สิ่งกีดขวางเยอะอ้าวสิ่งกีดขวางหายแล้ว เนี่ยรอบนี้ก็เจ๊งนะครับแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ได้พุ่งนะเออพุ่งหน่อยเออสวย โหได้พุ่งนิดเดียวนะครับจังหวะไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยนะครับอันดับสองนี่มีโอกาสแซงอยู่แล้วนะครับอันดับหนึ่งไม่แน่ใจว่ะ อืมแต่คะแนนมันดูดีกว่าไอ้กล้ามปูอีกแล้วเนี่ย แพ้ตัวสองพันห้าแล้วนะครับ จังหวะมันสวยอยู่นะพ่อมดนะครับหลายๆจังหวะนะ อันดับสองแซงแน่นอนนะต้องมาดูอันดับหนึ่งคะแนนห่างกันอีกกี่ล้านนะ โอ้โหห่างเป็นพันเลยคุณผู้ชมผมว่าไม่น่าแซงว่ะ ไม่น่าไหวนะไม่น่าไหว ดูมันโหดเกินนะฮะ สามพันสอง ได้เจ็ดร้อยเองเว้ย ยังมีชุบชีวิตอยู่นี่ว่ะ ตรงชุบชีวิตว่านะครับ <laughs> โหเลยหกร้อยก่อนจะแซงจริงวะ ห้าร้อยนะครับ อีกสามร้อยบาทคุณผู้ชม skill ทันน่าจะมีโอกาสปิดปิดชีตอืมเกือบชนนะ ถ้าชนนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ มารอบนี้ขอขอพุ่งหน่อยขอพุ่งหน่อยเออ เอาแล้ววะวัดกัน skill นี้แหละ แซงไปแซง เฮ้ยยังเหลืออีกนิดนึงว่ะ โอเคแซงอยู่อ่ะคุณผู้ชม เกือบไม่รอดจริงๆนะ <laughs> เออ เกือบไปนะครับ อืม อย่างน้อยยังอันดับหนึ่งอยู่นะ แต่คะแนนรอบนี้อาจจะน้อยหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีเราทำภารกิจไม่ไม่ผ่านด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างเราก็กดออกอีกนะ มีหลายๆปัญหานะ แต่รอบนี้ก็ผมมาเล่นเอาสนุกเฉยๆนะ ไม่เล่นมาเอาคะแนนนะ ตั้งใจอยากเล่นไม้อัศวินที่สุดแล้วนะครับ อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ฝากร้าน CookielLand Shop กับ อ่า ตูมตามช็อปด้วยนะผม ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ เพื่อสนับสนุนผมเองนะครับผม โอเค ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ